โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับแมปผีเหมือนเดิมนะครับผม ก็ชื่อแมปก็อยู่คลิปเก่าเลยครับ ไปรับชมกันเลย
ถ้าเข้าแมปกัน
ไอ้โน่
อะไรกันวะ
ไอ้โน่ <laughs> ไอ้โน่แอบออกแบบไปแล้วไอ้เหี้ย
เข้าแมปกันมา เข้าแมปหน้าแรกก็จะเจอประมาณนี้ครับ กด play ไปเลย
โอชิโนงามิยาโนโมชินายเจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคมาสุ่มจุดเกิดนะฮะ มากันแบบโคตรเยอะ
โอ้เดียว
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เรากลับมาอยู่กับแมปผีเหมือนเดิม แมปที่คลิปที่แล้วนั่นแหละกับไอ้พวกนรกพวกนี้ เรามีเพื่อนมาเพิ่มเติม เฮ้ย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 เรามีเพื่อนมาเพิ่มเติมนะครับ มีเอ่อไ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 อโนแล้วก็ไอใจเกเร เอฟ สิบสี่ คนนี้นะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้เหี้ย มันมาแล้ว เช่นเดิมนะครับ คลิปนี้มีคำหยาบ
ตอนนั้นนะครับ
ใครดูไม่ได้ก็ปิดไปใครชอบฟังมันนะ
พวกผมก็ยังคุยเล่นกันแบบปกติ
มันๆก็มาเลย
โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณผู้ชมรับชมสิ่งต่อไปนี้นะครับ ตอนแรกๆก็คุยเล่นกัน แต่ตอนหลังผมเจอเองกับตัวแล้วครับ
ผมจะลงมาชั้นล่างนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรกัน ไอ้เหี้ย พ่อไอ้ปั๊บไปไหนวะไอ้เหี้ย พ่อไอ้ปั๊บอยู่ไหนวะเพื่อน ว้าว
ชี้ก่อนที่จะลงชี้ชี้
โอ้โห เกิดมากูก็เจอเลย สองตัวเลย
ชื่อช่องโน่นะเว้ย ถ้าไม่พิมพ์ไอโน่เสียงพิมพ์ไอโน่โกรธแก
ไม่ผีสามตัวกูจุกให้มึงดูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไล่แดกกู ผีลมกู
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยกูเจอพ่อไอ้ปั๊บไอ้สัตว์ พ่อดีครับพ่อ พ่อไปไหนวะ มาพ่อพ่อดีครับพ่อ ครับเดี๋ยวเออ อ้า
เออแหลกแหลกโอ้โห
โอ้โหผีกี่ตัว no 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 พ่อพ่อพ่อ พ่อออกมาพ่อมึงมา
ยาว
กูตาย
เราเราปิดคลิปตัวเองไหมล่ะ ปิดคลิปชี้อยู่ ปิดคลิปแบบเปิดมานะ เมโนโวนีนายดิบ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 
อะไรครับเนี่ยอันนี้มัน
โคดิบ
เฮียไอ้สัตว์พ่อไอ้ปั๊บไม่ได้แดกกูอ้าว
คุม
ไอ้เฮียวิ่งบิดทาง วิ่งบิดทางกูหลับคาตีนเลย
โอชิโนเดมิโนโวนีนายดิบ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  สิ่งไม่เข้า เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกู ไอ้ผีไปเลยกูว่าเกิดที่ไหนก็เจอ
โอ้ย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 โนดีมีโนโอ้ยเดี๋ยวดิบดิบดิบ
หน้าเท้ามึงมึงเก่งนักเหรอฮะมึงมาไอ้เหี้ย
ว้าวว้าว
ผมไม่เคยกลัวหรอกครับมาเลยผีเป็ดไอ้เหี้ยติดเสา อะไร ไอ้เหี้ย เหี้ยอย่างมันเลยแม่ง
ดิบดิบดิบโอ้ชูหนู
เอาเหี้ยค้างเลยทีนี้เป็นไงล่ะ อ้า โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยกูจบคลิปผีเหี้ยอย่าเพิ่งให้กูตายดิ ไป